เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หัวแตก
ฮะ
โอ้
ฮะ อุ้ยตกใจเลยพี่น้อง
หัวแตกตีนี่ เป็นจังได
แห้งแท้นี่
คือเขาแห้งแท้
282
ฮะ
282
สอง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
สองตัวเลย
ไผ
นี่เถื่อ
งูสิง
สองโต้
จับหมู ผู้ใหญ่ ไปหลัง
แป้งร่าง เป็น
งานก็ต้อง
ปูแหกับยาคันทองแป้งร่างเป็นงูสิง
เรื่องนี้
อยู่ใส่
กินปลาปุ่งยังตาตะบุ
อืม
ลูกมันยี่ตะบุ
ครับ
บ่
อาจารย์ครับเชิญครับมันแดดนะครับ มาข้างในอีกนะครับ
ปูแหยาคันทองแป้งร่างเป็นงูสิง
ไปหลัง งูสิงไงเจ๊
บ่
เริ่ม
ครับ
ดำคือมึง
พยังบ่เลย
บ่
ข้างใจเลย
ข้างฮะ
ข้างใจเลย
ข้างใส่เลย บ่
มาครับมาพี่อาจารย์ครับมันทอด
มาพี่
ฉันหอกเขามาเลี้ยงแต่ผมมาเลี้ยงเขา
บ่ เอา
นี่ผมว่าจะบังเลย
ย่างดิย่างดิ
อาจารย์มาเลยครับ
ปู
เขาไม่ได้อยู่
ปูแหยายคันทองแป้งร่างเป็นงูสิงคนใด
บ่โอ้
มาบอกเลขบ่
แปลงร่างกายเป็นงูมาหา
พูดถึง
ครับอาจารย์ครับ
ต้นมงนี่
ครับ
มีอย่างนี้ เอาไว้
โอ้มีสมุนมาพร้อมบ่ทีนี้เอ้า
เอาผมไหน หมาลงบนโลก
เมื่อกี้เอาหมูให้กินนะครับ
เนี่ย
ครับ
ทั้งเขาทั้งน้ำ มาลงบนโลก
ค่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่มา
มาครับนั่ง
อาจารย์พันนั่งสมาธิปั๊บผีมาเลย
เพิ่นมาอีหลีติกลางวันแสกๆมาเลยเนาะ
กลางวันแสกๆมาเลย
มากลางวันแสกๆเลยตัวนี้พี่น้อง
โอ้
เอาละเงียบเนาะเงียบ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 
หัวใจสะบุน ตรงไงเด้อ
อืมอืม อืม
เด็กสมองใหญ่
เลขต้นบกไง สิมาบอกบ่
มาแล้วมาแล้ว
อาจารย์เป็นยังไงสิว่ากายร่างเป็นงูเห็นไหม
สิใหญ่ผู้ใหญ่ยากก็ต้องหลับ
กายร่างเป็นงูบ่
ที่มึงกินมาปุ่งยืนซะ ไป นี่เล่าอย่างไปเลยทางสรีจนคน
อาจารย์พันธุ์นี่นั่งปึ๊บสิหงายหลังทวนเลยเด้ไปเบิ่งเด้อ
บ่
แม่นครับแต่ละเขาแห้งนี่หงายหลังแบ้บ
โอ เจ้าที่ที่มาเขานี่เป็นผู้ใดค่ะ
มี เป็นผู้ใดเดี๋ยวจะถามเพิ่นเบิ่งก่อนเวลาเพิ่นนั่งซื้อได้
ค่ะ
ตัวไงไม่ซื้อ ผีตัวไงมี
ผีต้นบกไง
แล้วก็ต้องมีอยู่
ค่ะ
มีสาวคนหนึ่ง
ฮะ
มีสาวคนหนึ่งอยู่
มีลูกสาวคนหนึ่งอยู่หั่น
ครับ
เอาซื้อกับเพิ่นเบิ่งเด้อเพิ่นสิให้ตัวใดเด้อ
ค่ะ
เสียหามตะบุตร ตะบูถึงตัวไหนบองปะลงตะบู125
125บ่ได้ซื้อมีแต่ FC ซื้อ125งวดก่อนเพิ่นมาเอากับเพิ่น
ตัวนี้ตัวผมจะรอตักทวน
เอาเอิ้นเพิ่นมาเบิ่งเอิ้นเพิ่นมาซื้อเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ตัวใดงวดนี้ เอิ้นเพิ่นมาเพิ่นสิตบคือเก่าบ่
ตบเรื่องตรงนี้
อาจารย์พันธุ์นั่งสมาธินะ ขอให้แม่นๆเด้ออาจารย์เด้องวดนี้
อาจารย์พันนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิซื้อกับ เพิ่นสิซื้อกับไผใดเนาะเที่ยวนี้
ภาคกรซื้อกับผู้ใดคะ
ซื้อกับปูแหยายขันทอง
ปู่แหยายขันทอง
เป็นว่าสามมือสามคืนหัวตะมันตก
ครับ
สามมือสามคืนไม่เห็นหยัง อยากเห็นอยู่ไม่เห็น
อยากเห็น
เพิ่นมาบอกค่ะ
อยากเห็นดีอยู่ไม่เห็น
นี่เที่ยวนี้มาคือยังนี่
หืม
นั่งซื้อกับเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิ คือเก่าบ่ ถ้าเพิ่นมาแฮ่เพิ่นกระโดดถีบหัวซักทวนโลดเลยนะ
พี่น้องเดี๋ยวรอนะคะท่านผู้ชมให้เพิ่นซื้อนะคะเนาะ
ให้เพิ่นซื้อเบิ่ง หัวแตก
โอ้ เฮ้ย
อุ้ยตกใจเลยพี่น้อง
หัวแตกตีนี่เป็นจังได
แห้งแท้นี่
คือเขาแห้ง
282
ฮะ
282
2
ครับ
หัว
ตกใจเบิดพี่น้อง
เพิ่นมาจังได๋
ต้มตี
น้ำมา
เตะเลย
เรียกบ่
เตะเลย
เลี้ยงบ่เลี้ยงบ่
เป็นจังได
คือแก้ม
เลี้ยงบ่
ฮะ
เลี้ยงบ่
แดงแล้ว
แดงและลม
ยังเพิ่นตบเอาบ่
ต้มตี
ฮะ
เตะเอาเลยบอกครับเมื่อกี้
เพิ่น
เพิ่นเฮ็ดจะไดค่ะ
ตบ
เพิ่นตบ
ตัวบ่เอาจังหวะ
ปูได้ตบ
ตบตะบุเห็น
ปูแหตบเลย
เอาเพิ่นเป็นหยังคือตบค่ะ
ตบมัน
ตบขึ้นยังว่า284
ตะมูเรือเนาะตะบูชวน
บ่
ตุ่มตะปาน ตอตึ๊ด
เพิ่นว่าหยังก่อเบอร์หนึ่ง
เพิ่นบอกว่าตัวใดก็ครับเมื่อกี้
เป็ด282
282
เลขงามเด้อ
เลขงาม
เจ้า
เลขหา
เอา
เออ
282เลขหาบเพิ่นว่าซื้อเอา
แม่น
282
ผมเนี่ยกันถึงมันเรื่องตะปูเลย
เออมาเลี้ยงเลย
อ๋อถ้าถึงนะคะมาเลี้ยง
ให้มาเลี้ยงตะปูเลย
มาจุก็ใช่
ปูที่
ผมป่วยเป็นยังหัวเนาะ
ปูที่บ่เบิ่งจังลม
ปูที่บ่ปูที่แล้วปูตบก่อน
ตัวเบาสิ
ตบบ้องเลย
ตบเลย
โอ้ย
นั่งก่อนเดี๋ยวนั่งก่อน
นั่งพี่
นั่งหันละนั่งลง
โอ้ยยังคือ
นั่งลง
ตะปูจะมันขับเนาะโอ้ยเจ้าคนเนี่ย
2882บ่อาจารย์
282เรื่องหามเด้อ
282นะครับให้ตัดวินวินนะเด้อครับ
เพิ่นบอกซ้ำนี่บ่
เพิ่นบอกซ้ำนี่สองโต้เพิ่นบ่บอกบ่
บ่ได้บอกบ่
หืมสองตัวเหลืองบ่เหลืองล่าง02
เลขล่าง
02
เออ02เด้อ
เอาเขียนก่อน
ครับ
ตัวนี้เลย
02เด้อ
เขียนตัวยังไง
ครับ
ตาศูนย์
282ครับ02
02
งวดนี้เป็นจังไดใต้ศูนย์
ตาศูนย์02ตะมูตึงเลยเลย
ใต้ศูนย์
ตะมูเป็นคนจังเลยวะ
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งดี
ปูไปแล้วปูไปแล้ว
ไปแล้ว
ปูออกแล้วๆปูออก
ปูไปแล้ว
ปูออกไปแล้ว
บ่ออกเลยบ่นั่งดีๆครับนั่งดี
บอก ว่ามันเล่นใส่ไหมโอ้ย
โอ้มันแดง
ๆเอาหมดแดงขู่ใส่ลง
มันแดงตกใส่แต่โอ้ยปู
โอ้ปูเขย่าหมดแดงตัวนี้
บูเขย่าหมดแดงใส่ตีเนี่ย
02เช่นไว้เดือดร้อน
สองเขียนไว้
พ่อ
เลขล่าง
ค่ะ อาจารย์ท่านนะคะ
เราไปแล้วเราไปแล้วเราขึ้นไปนั่งหันดอก
โอ้เพิ่นไปแล้ว
เดี๋ยวเราโซ่บาปปั๊บ
เมื่อกี้เพิ่นตบบัดนี้เพิ่น
ตะมูจำเชื่อครับ
ฮะ
ตะมูตัวว่าโย
อืม
ตะบุญกัน
อืม
ผู้หญิง
อืม
ปูแหวะที
ผู้หญิงยังกันต้องไปเบิ่งไงเนาะบ่หมู
อยู่หมองใดอยู่ดอนบ่ค่ะ
ปูขันทองเตี๋ย
ตักสิเลยอ่ะ
หักเสียเตี๋ย
ท่านได้เคยไปจักเทื่อแล้วค่ะ
โอ้ กระลับมันจึงมันสำเร็จไหมร้อน
ฮะ
ครับ
ไหมนอนพร้อมสำเร็จ
หมายความว่าจะได้
ถ้าสมุด
เขาถือเลขเขาได้ซัวเขาซื้อมาหินอ่อนไปไว้หัน
โอ้ เขาเจ้าโชคหมานก็เลยซื้อมาหินอ่อนไปให้
อืม
ปูอยู่หัน
อ๋อยกให้จังบาทเนี่ย
ปูเพิ่นบอกตัวนี้บ่ครับอาจารย์
แม่นบ่นี่เอ้า
โซ่เบิ้งถือหา
แม่นนี่บ่
แม่นบ่เบิ่งเบิ่ง
02
เพิ่นบอกว่าจะได้ค่ะเพิ่นมา
282
อืม
02เอา
ถือบ่
หันหน้าให้
ได้เบิ่งนะ
ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องบ่
282 02เนาะ
เพิ่นบอกตัวนี้บ่
หันมา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถือไว้ ถือถือไว้
ถือไว้ โอ้ เป็นเลข
โอ้ เลขงามตัวนี้
ตรงนี้
เอานิ่งๆ
มันสิออกอยู่บ่ค่ะตัวนี้
เออ นี่มันก็ออกเฮือเด้อ
ฮะ
ครับ
เจ้าพี่น้องเจ้าก่อน
โอ้ ปู่
ถืกบ่นี่ มันสิออกบ่นี่
ออก
ป้า
ออก เอาไปเลย เลขตัวเนี่ย
ซื้อเอาเลย
ซึ่งเอา
282 กับ 02 เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่
ค่ะ
มีบาท
อืม
มีบาทเลย
ฮะ
บ่คือได้ออกเลย 282 เนาะ
โอ้ ปู่มาบอก
ปู่คือเขาแฮงคักแค่บนหนึ่งนี่
ตบเลยติ
ตบหัวสักกินเลย
อยู่พุ่นกัน
ว่า
แต่พุ่นพาไปเอาจิตน่าเร่งมัน
ไปเอาอยู่ไสค่ะ
แต่ปู่เนี่ย
อยู่ดอนตะปู
ปู่เนี่ยตบเจ็ด แล้วเร่ง
ครับ
อยู่ดอน
ล้มไม่มี
ล้มหัวสักกินเลย
ค่ะ
จะว่า
หัวแตก
แตก แตก
แตกหัวเลย
โน่ตี
โอ้โน่บ่แตก
คือเพิ่นจะแม่น
แขนหัวคือบ่แตกของมันน่ะ
แสดงว่าถืกเพิ่นตบอยู่เรื่อยบ่
ว่าเราจังเราบอกปู่เนี่ย
อืม
ไปหมู่เราทำเงินทำเงิน
มั่นใจแฮงบ่เลขนี่
มั่นใจครับ
มั่นใจแฮง
แสดงว่าปู่ตบดูนี่
ปู่เนาะ ให้จักเปอร์เซ็นต์เนาะนี่ เลขตัวนี้สิให้จักเปอร์เซ็นต์นี่ว่ามันสิออกนี่
ร้อย ร้อย
100% เลย
100% นะคะ
ถึงมา
ถึงมาจักงวดแล้วเพิ่น
หัวหมูแต่พูดถึงเลย
ถืกเรื่อย
ถืกเรื่อย
แต่พูดว่าฝากสั่นมาให้
เอาว่าเรื่องมาเอา โอเค ขอบคุณอาจารย์พันธุ์หลาย
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ